สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวคือเก่าล่ะจ้า เป็นข่าวเกี่ยวกับไฟไหม้ ไหม้อยู่ไส ไหม้อยู่บ้านเจ้าของเลยจ้า ไหม้อยู่จังหวัดสุรินทร์ แต่คนละอำเภอ เป็นอำเภอรัตนบุรี ไฟไหม้นี่ไหม้จากตลาด ยาวไปจนฮอดเทิงแผง เสียหาย 60 คูหา รวมมูลค่านี่เสียกว่า100 ล้าน 100 ล้านบาท ไหม้เทิงร้านทอง ไหม้กันจนเกือบหมดตลาดหมดในย่านนั่นแหละ แล้วเหมือนกับว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านทองเพิ่นได้ออกมาเว้าประมาณว่าอยากขอให้หน่วยงานเนี่ยมีความเตรียมพร้อมมากกว่านี้ สาเหตุจากการที่ว่าให้เตรียมพร้อมมากกว่านี้ เพราะว่ามันมีรถบางคัน เอาบ่มีคนขับ รถบางคันบ่มีน้ำ รถบางคันน้ำมีน้อยเดียวมาฉีดแป๊บหนึ่งมันก็หมด มันก็เลยเอาเพลิงนั่นบ่อยู่ อันนี้ความคิดของเพิ่น แต่โดยรอบนั่นเขาบอกว่าสาเหตุไฟอะมันเร็วเป็นเพราะว่าลมหนุน รถไอ้ดับเพลิงนี่มี 30 คันขี่เข้าไป แต่มันเอาบ่อยู่ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่แออัด เป็นไม้ เป็นอิหยังแบบนี้เนาะ บางทีก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำว่า การทำงอกทำงานของเพิ่น เพิ่นก็เต็มที่แล้ว แต่ว่าอาจสิได้แค่เพียงส่ำนั้นเนาะพี่น้อง บัดนี้เขามีข่าวออกมาว่าทำนองว่ามีบัญชีม้าบัญชีปลอมนี่ ไปทำทรงเปิดรับบริจาค ขอเหมือนกับว่าอาศัยในช่วงชุลมุน พี่น้อง อาศัยช่วงชุลมุนในการก่อเหตุ กะให้ระมัดระวัง ผู้ใดที่มีจิตจอกจิตใจดี อยากสิซ่อยเหลือ อยากสิอิหยังกะให้เช็คดีๆ ให้ถ้าฟังจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ อย่าเพิ่งโอน อย่าเพิ่งหยัง หั้นเฮาบ่ทันมั่นใจ เพราะว่ามันสิเข้าทางของพวกมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างความเดือดร้อนของคนอื่น เอามาเรียกเงินใส่กระเป๋าของเจ้าของ จั่งใดก็ให้เบิ่งดีๆ เด้อจ้ะ